เอา จัดคักๆ เลย ลุยคักๆ เลย เต็มที่แบบบุฟเฟ่ต์มื้อนี้ กินลงไป หน้างานหนึ่งเต็มๆ กินเบิดบ่ งัว 32 โต ลองมึง บุฟเฟ่ต์เลยลูก จัดเต็มที่ ไผมีกระเพาะเท่าใดใส่เท่านั้น บ่ กินเป็นตาแซ่บคัก ปุ๊บปับปุ๊บปับ มันก็สิหิวของมันนะวะ โอ้ย เข้ามาตัวหนึ่ง เอ้ย แซ่บบ่ ถืกใจบ่ สวีทจัมโบ้ มันบ่งาม ปล่อยงัวใส่ เกิดบ่สม่ำเสมอ ปล่อยงัวกินเลยครับ จั่งปลูกใหม่เอา บุฟเฟ่ต์เลย แบบบุฟเฟ่ต์ไปเลยบัดนี้